สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่กิ๊ฟกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะคะ วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสนะคะ จะใช้วัตถุดิบที่มีในบ้านนะคะ สูตรอาจจะไม่เป๊ะนะคะ มีอะไรก็จะใส่ไปนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากเตรียมเนื้อไก่ก่อนนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะใช้ไก่ทั้งตัวนะคะ แล้วก็เอามาสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็นำน้ำใส่หม้อนะคะ ประมาณ 3.5 ลิตรนะคะ แล้วก็เติมเกลือนะคะ ลงไป 1 ช้อนนะคะ ตามด้วยรสดีนะคะ จะใส่ไป 2 ช้อนนะคะ แล้วก็จะคนอยู่หน่อยนึงนะคะ เพื่อให้รสดีนะคะละลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดต้มตุ๋นนะคะ หรือว่าเครื่องเทศทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้จะมีไม่ครบแล้วค่ะ เพราะว่าแบ่งใช้หลายรอบแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปซื้อเครื่องเทศทำก๋วยเตี๋ยวห่อละ 10 บาทได้เลยนะคะ จะมีน้ำตาลกรวด จะมีข่า จะมีถุงผ้าสีขาวด้วยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยเนื้อไก่นะคะ ที่เราสับไว้แล้วนะคะ ถ้าไม่ใช้ไก่ทั้งตัวนะคะ ก็ใช้เป็นน่องไก่ปีกไก่ได้เลยนะคะ ก็จะต้มต่อไปจนน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไม่ต้องคนนะคะ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกนะคะ น้ำจะได้ใสนะคะ พอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ 10 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่า 1 กระบวยนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ ไป 2 กระบวยนะคะ หรือว่า 20 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นแม่กิ๊ฟก็จะใส่ผักที่มีรสหวานลงไปนะคะ ก็จะเป็นผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะ อันนี้แม่สามีปลูกเองในบ้านนะคะ ไร้สารพิษนะคะ ปกติเขาจะใส่หอมหัวใหญ่นะคะ หัวไชเท้านะคะ หรือว่ากะหล่ำนะคะ เพื่อให้น้ำซุปมีรสหวานนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำตาลกรวดนะคะ ที่เป็นเม็ดๆนะคะ ก็จะทำให้น้ำซุปกลมกล่อมนะคะ อันนี้ก็จะใส่ตามที่มีในบ้านเลยนะคะ แล้วก็จะคนให้เข้ากัน แล้วก็จะตุ๋นต่อไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ระหว่างที่รอน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวได้ที่นะคะ แม่กิ๊ฟก็จะพามาชมสวนผักที่หน้าบ้านของเราเองนะคะ ก็จะมีผักเยอะแยะเลย อันนี้แม่สามีปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวแม่กิ๊ฟก็จะเด็ดผักบุ้งกับผักกาดหอมนะคะ ขอตัวไปเก็บผักแป๊บนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ผักตามต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปทำก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ที่ตุ๋นไป 30 นาทีนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะตุ๋นไป 45 นาที 1 ชั่วโมง ใช้ไฟอ่อนสุดก็ได้นะคะ ยิ่งตุ๋นนานน้ำซุปก็ยิ่งอร่อยเข้มข้นนะคะ มาค่ะ เรามาใส่ก๋วยเตี๋ยวกินกันเลยค่ะ หาหม้อใบเล็กตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็จะทำการลวกเส้นและผักนะคะ อันนี้แม่กิ๊ฟก็จะใช้เส้นมาม่าของ FF นะคะ ลวกไปเลยนะคะ ใส่ไปทั้งหมด 4 ก้อนนะคะ พอดีว่าที่บ้านเหลือแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมื้อต่อไปก็ค่อยออกไปซื้อเส้นเล็กเส้นใหญ่มากินนะคะ ซื้อลูกชิ้นใส่เพิ่มด้วยก็อร่อยนะคะ รอให้เส้นคลายตัวนะคะ โอเค เส้นสุกแล้วนะคะ คลายตัวแล้วนะคะ นุ่มกำลังดี ก็ใช้ที่ลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตักขึ้นมานะคะ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะ จะใส่ทีเดียวไปเลย 2 ชามนะคะ <laughs> กินถ้วยเล็กๆไม่อิ่มนะคะ ต้องใส่ชามเอานะคะ <laughs> ใส่ผักลวกลงไปนะคะ ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ ผักกาดขาวนะคะ ก็ใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเราตามลงไปเลยนะคะ เนื้อไก่ชิ้นโตๆนะคะ <laughs> ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ เน้นเนื้อนะคะ น้ำซุปเข้มข้นทีเดียวเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำส้มสายชู มีถั่วดินป่น พริกขั่วนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียวเองนะคะ ก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปก่อนเลยนะคะ อย่างละช้อนเลยค่ะ ความอร่อยก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ถั่วดินป่นนะคะ อย่างละช้อนเล็กๆนะคะ ตามด้วยพริกป่นคั่วนะคะ จะใส่แค่ปลายช้อนนะคะ พริกก็จะเผ็ดอยู่หน่อยนึงนะคะ อันนี้แม่กิ๊ฟก็จะคั่วน้ำมันที่เหลือจากเจียวกระเทียมนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูไป 1 เหยาะนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวแซ่บนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็กินได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวของเรา อาวุธก็พร้อมละ ตะเกียบแล้วก็ช้อนนะคะ ไป เราไปกินกันเลยค่ะ มาค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกัน ซดน้ำซุปก่อนนะคะ อร่อย เส้นมาม่าเหนียวนุ่มหนึบๆของเรา ก๋วยเตี๋ยวขาดลูกชิ้นไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรมีเนื้อไก่แล้วก็กินได้อร่อยอยู่ ซดน้ำซุปร้อนๆไปด้วยนะคะ ขอหาเนื้อไก่ก่อน กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็จะขอต่อด้วยข้าวต้มมัดนะคะ อันนี้ แม่สามี ทำไว้ไปวัดนะคะ ช่วงสงกรานต์นะคะ ก็จะแบ่งไว้ให้ที่บ้านกินด้วยนะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มถั่ว ก็จะห่อใบตองแล้วก็เอาไปต้มนะคะ หอมใบตองนะคะ อร่อยมาก ก็จะมีเสียงเพลงจากข้างบ้านนะคะ เปิดเพลงแต่กลางวันเลย <laughs> นี่ข้าวต้มมัด ก็จะมีถั่วดินแฝงแบบนี้นะคะ ถั่วดินหายไปกับตานะคะ <laughs> อร่อยมากนะคะ กินข้าวแล้วก็ต้องตบด้วยของหวานนะคะ วันนี้นะคะแม่กิ๊ฟก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามให้แม่กิ๊ฟด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่กิ๊ฟด้วยนะคะแม่กิ๊ฟจะได้หาคลิปดีๆนะคะ มาให้เพื่อนๆรับชมกันต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย